นึกภาพดูสิ ตอนที่คุณกำลังผ่อนคลายอยู่บนโซฟาแต่แอป Spotify บน Apple TV ก็ฉลองครบรอบการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยการเพิ่ม Music Video และ Video Podcast ที่คุณสามารถชมได้สบายๆบนหน้าจอทีวีขนาดใหญ่ แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจสุดๆ เพราะการอัปเดตนี้ไม่ใช่แค่การปรับหน้าตาเล็กน้อย มันคือการพลิกโฉมประสบการณ์การฟังและชมเนื้อหาให้กลายเป็นสิ่งที่ครบถ้วน และน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น โอเคมาดูรายละเอียดกันเถอะแอป Spotify ได้เปิดตัวเวอร์ชันใหม่สำหรับ Apple TV tvOS ที่ถูกออกแบบใหม่หมดเลยเพื่อให้คุณได้สัมผัสกับการฟังเพลง และชมวิดีโอที่ดียิ่งกว่าเดิม โดยเวอร์ชันนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่ายใช้งานได้อย่างรวดเร็ว และเพิ่มฟีเจอร์สำคัญสำคัญที่หลายคนรอคอยมานานนั่นคือ Music Video Video Podcast และการเชื่อมต่อฟังก์ชัน จากมือถือของคุณเข้ากับหน้าจอทีวีผ่าน Spotify Connect ซึ่งช่วยให้การใช้งานราบรื่นขึ้นมาก ลองจินตนาการถึงประสบการณ์ใหม่ บนจอทีวีกันหน่อย Spotify บน Apple TV รุ่นนี้ได้รับการออกแบบ ให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณคุ้นเคยบนสมาร์ทโฟน หรือเดสก์ท็อปมากที่สุด ตั้งแต่หน้าหลักที่ดูทันสมัยขึ้น การแสดงปกอัลบั้มแบบเต็มจอที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัวไปจนถึงระบบค้นหาเพลง และเพลย์ลิสต์ที่ใช้งานง่ายขึ้น ทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อให้คุณเข้าถึงเนื้อหาได้เร็ว และสนุกสนานยิ่งขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนพลาดไป คุณสามารถเข้าถึง Music Video เต็มรูปแบบได้ โดยตรงบนทีวี ฟีเจอร์ที่แฟนๆ รอคอยมานาน รวมถึง Video Podcasts ที่ Spotify กำลังขยายไปทั่วโลกในช่วงปีที่ผ่านมาสรุปคือคุณไม่ต้องสลับอุปกรณ์ไปมาระหว่างฟังเพลงกับดูวิดีโออีกต่อไป เพราะทุกอย่างรวมอยู่ในที่เดียว แต่เอาเถอะมาถึงจุดที่อาจจะทำให้เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันบ้างนะฟีเจอร์ Music Video นี้ ยังไม่เปิดให้ใช้งานในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาในช่วงแรกแต่กลับเปิดให้บริการแล้ว ในกว่า เก้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในตลาดยุโรปลาตินอเมริกาเอเชีย และบางส่วนของออสเตรเลียคุณคิดว่าทำไม Spotify ถึงเลือกเปิดเฉพาะบางประเทศก่อนล่ะ เป็นเพราะการพิจารณาสิทธิ์ในการเผยแพร่หรือปัญหาทางเทคนิคอื่นๆไหม และถ้าคุณเป็นคนที่อยู่นอกเหนือจากประเทศเหล่านี้มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่ยุติธรรมหรือเปล่า สำหรับ Music Video ผู้ใช้ที่สมัคร Spotify Premium จะสามารถชมได้ โดยตรงจากหน้าเพลงที่มีวิดีโออยู่ในแคตตาล็อก ซึ่ง Spotify บอกว่ากำลังเพิ่มจำนวนเพลงที่มีวิดีโอประกอบเข้ามาตลอดเวลา ขยายความหน่อยถ้าคุณเป็นแฟนเพลงป๊อปหรือฮิปฮอปคุณอาจจะได้เห็น Music Video ของศิลปินโปรดที่เต็มไปด้วยเอฟเฟกต์สวยงามและเรื่องราวเบื้องหลังทำให้การฟังเพลงกลายเป็นประสบการณ์แบบหลายมิติ ส่วนพอดแคสต์ก็มีเรื่องน่าสนใจไม่ใช่เล่นถ้าตอนไหนมีเวอร์ชั่นวิดีโอแอปจะมีปุ่ม ให้สลับระหว่างโหมดเสียงและวิดีโอได้ทันที ซึ่งเหมาะมากสำหรับพอดแคสต์ที่เน้นเนื้อหาทางสายตาเช่น การสัมภาษณ์ที่มีภาพประกอบหรือการสาธิตต่างๆ นอกจากนี้ยังรองรับฟีเจอร์ปรับความเร็วในการเล่น Playback Speed และการซิงค์ความคืบหน้าระหว่างอุปกรณ์ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณฟังพอดแคสต์มาได้ครึ่งทางบนมือถือคุณก็สามารถต่อดูบน Apple TV ได้เลย โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ สะดวกสุดๆสำหรับคนที่ชอบฟังขณะทำกับข้าวหรือออกกำลังกาย ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันใหม่นี้ ไม่ได้หยุดแค่วิดีโอเท่านั้น แอป Spotify tvOS รุ่นนี้ยังนำฟีเจอร์ยอดนิยมจากมือถือมาด้วยเช่น แสดงเนื้อเพลง Lyrics ขณะเล่นเพลง ทำให้คุณร้องตามได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อกหรือป๊อป จัดการคิวเพลง Queue Management ได้สะดวกยิ่งขึ้น คุณสามารถเพิ่มหรือลบเพลงในคิวได้ไวๆเหมือนกับที่คุณทำบนสมาร์ทโฟน รองรับ Spotify Connect เพื่อให้คุณควบคุมเพลงจาก iPhone iPad หรือ Mac ได้โดยตรง เหมาะสำหรับครอบครัวที่ทุกคนชอบเพลงคนละแนว หน้าจอหลักใหม่ Home Screen Redesign ที่รวมเพลงพอดแคสต์และวิดีโอไว้ในที่เดียว ทำให้การค้นหาเนื้อหาเป็นเรื่องง่ายดาย Spotify บอกว่าการอัปเดตนี้จะเริ่มปล่อยให้ดาวน์โหลดผ่าน App Store แล้ว ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และถ้าคุณเปิดระบบอัปเดตอัตโนมัติไว้อุปกรณ์จะได้รับเวอร์ชั่นใหม่ภายในกลางเดือนพฤศจิกายนอย่าพลาดตอนนี้เลย การเพิ่มมิวสิกวิดีโอและพอดแคสต์ในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของ Spotify ในการเปลี่ยนแอปบนทีวีจากแพลตฟอร์มฟังเพลงธรรมดาธรรมดาไปสู่แพลตฟอร์มความบันเทิงครบวงจรที่คุณสามารถทั้งฟังและดูได้ในที่เดียว แต่ที่นี่คือจุดที่อาจจะทำให้เกิดการถกเถียงกันได้คุณคิดว่าการผสมผสานฟีเจอร์เหล่านี้เข้าด้วยกันจะทำให้แอป Spotify แข่งขันกับ Netflix หรือ YouTube ได้หรือเปล่า หรือมันอาจจะทำให้ผู้ใช้บางคนรู้สึกว่าประสบการณ์ถูกทำให้ซับซ้อนเกินไป บางคนอาจโต้แย้งว่าการเน้นวิดีโออาจทำให้ลืมไปว่าการฟังเพลงควรเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ ในอีกมุมหนึ่งมันก็เปิดโอกาสให้การแบ่งปัน วัฒนธรรม เพลงได้อย่างสดใสขึ้น อ้างอิงจาก The Verge เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot the verge dot com slash news slash แปด ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สอง slash Spotify ขีด Apple ขีด ที วี ขีด tvOS ขีด app ขีด update ขีด music ขีด video ขีด podcast อย่าลืมกดติดตามอัปเดตข่าวสารและทิปเทคนิคดีๆกันนะคะ และเดี๋ยวนี้ฉันอยากรู้ความคิดเห็นของคุณ คุณเห็นด้วยกับการเลือกเปิดมิวสิกวิดีโอเฉพาะบางประเทศก่อนหรือไม่ หรือคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดเพื่อทดสอบตลาด บอกกันมาในคอมเมนต์สิ